กดติดตามแล้ว กรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป Ford ยังเดินหน้ากระตุ้นตลาดอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเปิดตัว Ranger Tradesman รถกระบะรุ่นพิเศษในประเทศออสเตรเลีย ซึ่ง Ranger เป็นหนึ่งใน 2 รถกระบะที่ขายดีที่สุดในประเทศเมื่อปีที่ผ่านมา โดย Ranger Tradesman ถูกต่อยอดมาจาก Ranger รุ่น XL 4x4 ที่เป็นพื้นฐาน โดยมีการขยับราคาขึ้นมาอีก 1,000 เหรียญออสเตรเลีย แต่ Ford เคลมว่าอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามา มีมูลค่ารวมกันถึง 5,500 เหรียญเลยทีเดียว สิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Ranger Tradesman ก็คือ ล้อลอยสีดำขนาด 16 นิ้ว บาร์กันชนด้านหน้าสีดำ พร้อมแถบไฟ LED บันไดข้าง โทบาร์ด้านหลังสำหรับลากจูงรถพ่วง และพื้นปูกระบะท้าย สำหรับขุมพลังของ Ranger Tradesman เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 5 สูบ ความจุ 3.2 ลิตร ขนาดกำลังสูงสุด 197 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 470 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด แต่จะไม่มีขุมพลังดีเซล twin turbo 4 สูบ ความจุ 2.0 ลิตร และเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด มาเป็นทางเลือกให้ โดย Ranger Tradesman ยังมาพร้อม diff lock หลัง และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ ห้องโดยสารภายในมาพร้อมระบบ Infotainment Sync 3 หน้าจอแสดงผลระบบสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto และเช่นเดียวกับ Ranger รุ่นพิเศษอื่นๆ Ranger Tradesman จะมีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติมาให้ด้วย Ford Ranger Tradesman จะมี 7 สีให้เลือก ในราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ 47,990 เหรียญออสเตรเลีย หรือประมาณ 992,000 บาท พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ